รักคนบ้านไกลเอาใจยาก แฟนเขามากเราไม่รู้ดูไม่เห็น เขารักเราได้ เขาก็รักคนอื่นเป็น เขาไม่เห็นหน้าเรา เขาก็ลืม หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นั่งเหงาอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจ ขอแม่ม่ายสักคน ท้องลายก็เอา โอ้ย ฝันไป สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สวยกระแทกใจทุกองค์เลยครับ 200 บาทจัดไปครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สวยๆจัดจ้านเลยครับ 200 บาทครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์หน้าแก่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆเลยครับ ออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เก่าๆแตกลายงาเลยครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ภูครับ หลวงปู่ภูวัดอินครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อเก่าๆเลยครับ คนรักหลวงพ่อเงินไม่ควรพลาดครับ 200 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ เนื้อสวยๆเลยครับ รายการที่6ครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณครับด้านหลังดอกจันครับ ต่อโค้ดดอกจันครับน่าจะเป็นสายใต้ครับ ปิดตามหาอุดมหาโชคมหาลาภครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อสำริดเลยครับ รายการที่7ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นยันครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อโลหะ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาททุกองค์ครับ เช่า2องค์300 บาทครับจัดไปครับ รายการที่8ครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองเก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่9ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ รายการที่10ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ องค์นี้สวยครับ รายการที่11ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ สวยๆคมๆนะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยครับ รายการที่14ครับเป็นพระกิ่งครับ น่าจะเป็นกิ่งคลองตะเคียนครับ ลงอักขระเลขยันต์ครับลงรักปิดทองเก่าครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ อุดกิ่งด้วยครับ รายการที่15ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดป่าภูธรพิทักษ์ครับสกลนครครับ เหรียญรุ่น4ครับกระไหลทองครับ สวยๆแล้วครับ แบ่งปันยามเย็นๆครับ รายการที่16ครับเป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารครับ นั่งหัวกะโหลกครับถือดาบฟ้าฟื้นครับ ด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อกวยครับ ขุนแผนเมตตามหาเสน่ห์มหาอำนาจครับ หญิงรักหญิงหลงครับชายเห็นชายงงครับ ล่ำให้ควรหาครับ ร้องให้มหาหนูครับ จูจุบ จูจุบจูจุบครับ จุกกูจุกกูครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นรูปหล่อปั๊มเนื้ออัลปาก้าครับใต้ฐานอุดกิ่งครับต่อโค้ด1415ครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่18ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อกบครับ ด้านหลังเขียนว่าทองหนึ่งครับหลังยันครับ หลวงพ่อกบวัดถ้ำสาลิกาครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยครับเหรียญเก่าครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่21ครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับสวยๆเก่าๆเลยครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ200 บาทก็บูชาได้ครับ อยู่แค่เอื้อมครับ รายการที่23ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่24ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่25ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับ พระครูวิสัยโสพลครับ รายการที่26ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่27ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับสวยๆเก่าๆเลยครับนวลๆครับ ดูแล้วสบายตาครับ รายการที่28ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่29ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ พิมพ์ตากบครับ รายการที่30ครับ เป็นพญาครุฑหล่อโบราณครับ กรอบแตกเก่ารายงานเลยครับ พญาครุฑหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่31ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ องค์นี้ครับเก่าๆและมันๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยงามครับ รายการที่32ครับเป็นเหรียญร5หลังช้างสามเสียนครับ สยามรัฐครับ1 บาทครับ รายการที่33ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ หลังยันไตรสรณคมครับที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาครับพ.ศ. 2521ครับ รายการที่34ครับเป็นปิดตาหลังกนกครับ ปิดตาข้างกนกครับหลวงปู่โต๊ะครับวัดประดู่ฉิมพีหลังยันครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อผงใบลานครับ รายการที่35ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ องค์นี้สวยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่36ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่37ครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มตายางรูประฆังครับ น่าจะเป็น100 ปีวัดระฆังครับ100 ปีปี15ครับสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่38ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่40ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดท่ามาไฟครับหล่อโบราณเนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่41ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับหลังพระอาจารย์ทิมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ มาดูเหรียญจอบเล็กครับสวยๆเลยครับนำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันแล้วครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ200 บาทจัดไปครับ จอบเล็กวัดบางคลานครับ มี2องค์ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่43ครับเป็นพระกิ่งอุดด้านข้างครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่44ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่45ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เก่าสภาพใช้ครับ รายการที่46ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่47ครับเป็นขุนแผนเคลือบครับ เนื้อออกสีฟ้าครับ รายการที่48ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่49ครับเป็นพระขุนแผนพายคู่ครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ มาดูถาดที่2กันบ้างครับชุดพิเศษครับ สวยไม่แพ้กันครับ พิเศษครับใส่ไข่5ใบครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับด้านหลังเป็นยันครับ เหรียญหลวงพ่อกันครับสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่2ครับเป็นรูปหล่อครับ หลวงปู่เผือกครับ วัดกิ่งแก้วครับ เหลี่ยมเก่าๆเลยครับแทบมองไม่เห็นเลยครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานครับ เหรียญหลวงพ่อปานหลังเสือครับ หลังยันครับ รายการที่4ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไข่ครับ ด้านหลังจานยันครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ รายการที่5ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทาหลังยันครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่6ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ก้นกึ่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับต่อโค้ด1415ครับ สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ สมเด็จบางนางหนาครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกครับ เนื้ออันปาก้าหลังยันครับ รายการที่9ครับเป็นพระกิ่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งต่อโค้ดครับ136ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่10ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่11ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่12ครับเป็นพระนาคปกครับหลังยันเจ้าคุณนอครับ ธรรมวิตักโกครับ เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่13ครับเป็นพระกิ่งเปียกทองคำครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับ เนื้อทองคำเก่าครับ แวววับจับตาเลยครับ รายการที่14ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระกิ่งครับ เป็นชินราชครับ หล่อโบราณน่าจะเป็นอินโดจีนครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อออกทางทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่16ครับ เป็นหนุมานไม้แกะลงรักเก่าครับ เก่าๆเลยครับหนุมานหลวงพ่อสุนหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อดิ่งครับ รายการที่17ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นพระปิดตาครับหลังยันครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่18ครับเป็นพระกิ่งใบครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับเก่าๆเลยครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ เก่าๆครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่19ครับ เป็นพระกิ่งยานวิทยาคมหลวงพ่อคูณครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สวยๆเก่าๆเนื้อออกนวโลหะเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่20ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ พร้อมบูชาครับพุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ สวยครับ เลี่ยมกรอบสวยครับ รายการที่21ครับเป็นเหรียญจอบ หลวงพ่อไปครับที่ระลึก2478ครับ เหรียญจอบหล่อโบราณเก่าครับ มี2เหรียญครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ รายการที่22ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ ห่วงเชื่อมครับกระไหลทองครับ รายการที่23ครับ เป็นพระเนื้อดินครับซุ้มกอเนื้อดินครับ เก่าๆเลยครับแห้งๆเลยครับมันๆเลยครับ พระซุ้มกอครับ รายการที่24ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ ใต้ฐานต่อโค้ดรูประฆังครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่25ครับ เป็นปิดตาไม้แกะครับจานยันทั้งองค์เลยครับ ปิดตาไม้แกะเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆราคาเบาๆครับ ยามเย็นๆครับ ลมพัดโชยๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ ขอบคุณครับ